ว่าอาจารย์บ่ได้เฮ็ดปุ๋ย
ครับ
อาจารย์ทำอินทรีย์วัตถุ
ครับ
เราก็เอาพอดอหนึ่งพอดอสิบห้ามารวมให้เป็นเนื้ออินทรีย์วัตถุเดียวกันเนี่ยนี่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  ให้มันอยู่น้ำกันเลยพอดอหนึ่งจนถึงสิบห้าเนี่ย
ครับ
เออแล้วทำยังไงจะให้มันอยู่ด้วยกันโดยไม่ทะเลาะวิวาท
ครับ
ทุกคนมันคนละพอคนละแม่มันบ่ถือกันดอกจุลินทรีย์ทุกคนเกษตรกรก็รู้ดีนักวิชาการยิ่งรู้ดีกว่าเราอีก
อืม ครับ
ทุกคนที่อยู่ในส่วนงานพวกนี้ยังมีแต่คนรู้มากอยู่แล้ว
ครับผม
เออแต่ทำยังไงเกษตรกรจะเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับอาจารย์
และเกิดผลผลิตแล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋า
ครับ
คันสิไปแยกหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย เกษตรกรก้าวข้ามไม่ได้
อืม
หนึ่งไร่อาจารย์ปลูกอยู่ที่พันสองร้อยต้นอาจารย์ก็เอามันในไร่เจ้าของนี่แหละพอยกเง่ามันออกไปขายปุ๊บอาจารย์ก็ตอกหลักให้เขายกล่องตามตอกหลักก็เสียบเสียบมัดไว้ชำไว้เฉยๆนะไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเสียบลึกอะไรมากมายเหมือนเราชำไว้ปกติแหละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอมันได้กินน้ำกินเนื้อปุ๊บรากมันเขาจะแผ่ของเขาไปเอง
โอ
แต่ข้อ้ดีคือ พอประมาณสักสามเดือนหรือสามหรือสี่เดือนอาจารย์ก็จะมาตัดต้นเหลือแค่นี้
ครับ
ตรงนี้นะแปลงนี้มันเป็นแปลงที่ท่านอธิบดีกรมวิชากรมพัฒนาที่ดินท่านรองอนุวัฒน์โพธินามท่านพาคณะข้าราชการ
ครับ
ในส่วนของชลบุรีก็ดีในส่วนของส่วนกลางก็ดีมาดูงาน
ครับ
เพราะว่าเง่ามันที่ท่านมาขุดดูมันน่าแล้งด้วยเนาะขุดไม่ได้ยกเง่าให้ท่านดูเพราะมันยกไม่ไหว
สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้จะอยู่ที่ สวนแปลงมันสาธิตนะครับอยู่ที่พัทยา นะครับ ซึ่งได้มีการปลูก มันแบบต้นพันธุ์เนี่ยพี่น้อง ต้นพันธุ์ที่บ่าวยุทธได้ทำคลิปไปแล้ว มื้อนี้อาจารย์ พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับ ผมขอมาตรวจแปลงนะพี่น้อง แล้วเขาก็สิมีคำถาม มาถามให้กับพี่น้องในเรื่อง เอ่อมันเน่าพี่น้อง รากเน่าโคนเน่า ซึ่งช่วงนี้ฝน ฝนตกรากเน่านะครับ มีผล ต่อการปลูกมันของพี่น้อง แล้วก็พี่น้องปลูกไว้แล้วก็มีผลนะครับ เดี๋ยวสิไปถามอาจารย์ เบิ่งว่า มีวิธีการแก้ไข มีวิธีการซอยพี่น้องบ่นะครับ นี่ตอนนี้อาจารย์กำลังเดินตรวจแปลงอยู่ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์
ครับสวัสดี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 ครับ
อ๋อ อาจารย์ทักทายพี่น้องหน่อยครับ
โอ้บ่าวยุทธสวัสดีครับผม
นี่อาจารย์หนึ่งกันมากครับผม อาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆครับผม
มาเดี๋ยวมาดูอะไรมาดูป่าแตง ข้างแตงเลยข้างสวน
พี่น้องประชาชนถามนะครับว่าปลูกแตงหรือว่าปลูกถั่ว
ครับ
ค้างเต็มไปหมดเลย
เออมันเป็นมันเป็นการปลูกมันสำปะหลัง อาจารย์อาจารย์ไม่มีเวลาที่จะชำมันสำปะหลัง
ครับ
คือปกติเขาต้องตัดต้นตัดต้นแล้วเขาก็มัดเป็นมัดเนาะมัดละยี่สิบต้นมัดละสิบห้าต้นยี่สิบต้นนะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าดังไหนเขาก็ช่ำไว้แล้วก็เลย ตอกลักช่ำไว้ต้นไผ่ต้นมันซะให้มันแล้ว
ครับ เดี๋ยวอาจารย์เอ่อพูดเป็นกลางเลย <laughs> เอ่อพ่อคนอีสานพ่อกันพี่น้อง
<laughs>
อาจจะตั้ง
เออ
หัวข้อให้อาจารย์เลย
เออ
นะครับ วันนี้อาจารย์มาตรวจแปลงตรงนี้นะครับทำไมถึงปลูกแบบนี้เพราะอะไรนะครับ
อ่า ครับ ครับ
อันที่สองก็คือช่วงนี้เป็นฤดูฝนอาจารย์
อ่าอ่าเข้าใจอยู่ครับ
เป็นฤดูฝนแล้วพี่น้องประสบปัญหามากในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังรวมถึงที่ปลูกอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ทำให้หัวมันเน่า
ครับ
อ่าจะต้องมีวิธีการช่วยเหลือพี่น้องยังไงบ้างครับอาจารย์
อ่าอ่า อยาก ครับครับผม มันมันมันตรงนี้ที่ที่นี่เป็นที่พัทยาเนาะ
ครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นปลูกอีกแบบหนึ่งเนาะอ่าซูมซูมเข้าไปให้หน่อย
ครับ นี่
ฝั่งซ้ายนี่
เออ อ่าแล้วก็ฝั่งนู้นเขาก็ปลูกอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ฝั่งขวาก็ปลูกอีกแบบหนึ่ง
เออ แปลงแปลง
เป็นปลูกแบบท่อนต้นท่อนสั้น
เออ เอออันนี้ก็ปลูกอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เออ
ในแปลงเดียวกัน
ในแปลงเดียวกันที่ที่ปลูกอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำอะไรดูนะคือ
สามวิธีเลย
ดินตรงนี้อาจารย์ไม่ได้ให้ไถให้ยกร่องเลย
ครับ
ที่ให้ยกร่องเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าสีดำๆเนี่ยเห็นไหม อินทรีย์วัตถุมันอยู่ในดินน่าจะเพียงพอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอาจารย์ก็เติมให้อีก ในอินทรีย์วัตถุของอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวหาก่อนอ่าอันนี้คือยิบซ้ำไอ้ขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยคือยิบซ้ำ
ครับผม
ครับอืมไอ้นี่แข็งๆนี่นี่เดี๋ยวพวกนี้เป็นฮิวมัส
ครับ
อ่าฮิวมัสก็เหมือนพวกถ่านนี่แหละครับภูเขาไฟระเบิดประมาณ
อ๋อ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปีกับมันก็จะเป็นซากพืชซากสัตว์เป็นถ่านๆนี่แหละเออเราก็มาตีผลละเอียดแต่ว่าเราก็พอจับให้ดูได้อยู่
อืม
เสร็จแล้วก็เป็นพวก อันนี้ขี้ไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ขี้ไก่อาจารย์ก็ใช้ขี้ไก่ไข่
ครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นกลุ่มน้ำตาลน้ำตาลก็เป็นพวกอ่าหม้อกรองน้ำตาลเราก็เอามาหมักรวมกันเห็นไหม
อ๋อ
ตอนนี้ที่ว่ามันมันเน่ามันเน่าเนื่องจากว่าในยิบซ้ำกับฮิวมัสเนี่ยเมื่อมันอยู่ในดินเนี่ยมันจะเป็นตัวอุ้มน้ำไว้
อืม
อืม
ปกติฝนตกเนี่ยสมมติว่าน้ำมันขังเนี่ยบ้านสมมติว่าแปลงอื่นที่เขาไม่ได้ใส่พวกนี้เนาะน้ำมันจะขังเป็นบวกเป็นบวกคือว่าเป็นที่แอ่งกระทะ
ครับ
แต่ฝนตกเท่ากันเนี่ยเดี๋ยวใครดูแปลงซ้ายขวาเนี่ยโอ้แต่แปลงซ้ายขวาปีนี้ดูไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ให้ใส่เหมือนกัน
ครับ
<laughs> พอดีถ้าสมมุติว่าเขาไม่ใส่ ฝนตกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแปลงนี้จะไม่ค่อยมีน้ำ
อืม ฝนตกชั่วโมงหนึ่งไม่มีน้ำ
สาเหตุไม่มีน้ำว่าพวกนี้มันอุ้มน้ำไว้แทนแทนแทนดิน
อ๋อ
มันอุ้มในดินแต่ว่ามันมันไม่อุ้มเป็นน้ำแอ่งกระทะ
ที่อยู่ในปุ๋ยของอาจารย์เนี่ยนะ
กับมันจะไปทำให้ดินพวกนี้อุ้มน้ำไว้อยู่ในรูปของดินร่วน
อ๋อ ครับ ครับ
แต่มันอมน้ำไว้แต่มองไม่เห็นน้ำแต่พวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้อมน้ำมันจะเป็นแอ่งกระทะมองเห็นน้ำเอาน้ำไปล้างมือล้างล้างมือได้เลยมันจะเป็นอย่างนี้ทีนี้
ครับ ครับผม อืม
ที่อาจารย์ทำไว้อย่างนี้เพราะว่าหนึ่ง เวลาเราเอามันไปตั้งไว้
ครับ
รากมันออก
เวลาพี่น้องตัด
ต้นมันมัดไว้ยี่สิบต้นยี่สิบต้นไปตั้งไว้เนี่ยรากมันออกใช่ไหม
ถอนมัน อ๋อ ครับ
เราเสียดายไหม
เสียดายครับอาจารย์
รากมันเยอะมากเลย
อาจารย์ มันมีส่วนสำคัญไหมเดี๋ยว เพราะว่าผมเห็นมีพี่น้องเกษตรกรที่ทำชาวไร่เนี่ย
อ่า อ่า
เวลาตัดท่อนพันธุ์เสร็จแล้วเนี่ย
อ่า
ก็ยังไม่มีเวลาแล้วก็เอา
ครับไปชำไว้
ไปชำไว้เนี่ยมันมีส่วนสำคัญอย่างมากไหมอาจารย์
ถูกเพราะว่าพอรากมันออกปุ๊บธาตุอาหารคงค้างที่อยู่ในลำต้น
อ๋อมันยังมีธาตุอาหารอยู่
คงค้างมีครบสิบหกธาตุเลย
โอ
มีเย้อะด้วย
ครับ
เราสังเกตว่าเราแค่ชำไว้เนี่ยมันออกรากมาเนี่ยรากมันพอๆเซากระหลอดกาแฟเลยดิ
รากที่มันออกเลยเหรออาจารย์
สังเกตดูได้เลยครับ
เขาพร้อมที่จะเป็นหัวใช่ไหม
ถ้ายิ่ง
พอที่จะเป็นหัวเลย
ถ้าเราชำน้ำนานมันเป็นหัวเลยนะ
อ๋อ
อ่าผมให้เต็มที่ถ้าใครชำไว้ประมาณสักเดือนครึ่ง
อาจารย์เนาะ ครับ
ครับ
หัวเนี่ย ด้ามจอบเลยนะ
อืมตั้งไว้เฉยๆเนี่ยนะ
ตั้งไว้เฉยๆเนี่ย มันเอาอาหารมาจากไหนเอาอาหารมาจากตัวมันเองเพราะว่ามันมันใช้ไม่หมด
แต่พี่น้องไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์ หรือว่า
ผมก็ว่าเขารู้เหมือนกัน
ครับ
รู้ดีกว่าอาจารย์ด้วย
แต่ไม่มีเวลา
แต่ไม่มีเวลาแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานทดลองเหมือนอาจารย์อาจารย์ทดลองตัวนี้มาสี่ปีเนาะในปีที่สี่
อ๋อ ครับ ครับ
ปีที่สี่ก็เลยให้ทาง YouTube เอาความรู้สื่อเกษตรกรได้
ครับ
คือเราปลูกหนึ่งไร่อาจารย์ปลูกอยู่ที่พันสองร้อยต้นอาจารย์ก็เอามันในไร่เจ้าของนี่แหละพอยกเง่ามันออกไปขายปุ๊บอาจารย์ก็ตอกหลักให้เขายกร่องตามตอกหลักก็เสียบเสียบมัดไว้ชำไว้เฉยๆนะไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเสียบลึกอะไรมากมายเหมือนเราชำไว้ปกติแหละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอมันได้กินน้ำกินเนื้อปุ๊บรากมันเขาจะแผ่ของเขาไปเอง
อ๋อ
แต่ข้อดีคือ พอประมาณสักสามเดือนหรือสามหรือสี่เดือนอาจารย์ก็จะมาตัดต้นเหลือแค่นี้
ครับ
ให้มันแตกขึ้นมาใหม่ <laughs> ถ้าอย่างนี้มันไปไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวลมพายุมาเดี๋ยวมันโค่น
แล้วเหตุผลที่อาจารย์ตั้งไว้แบบนี้นี่
คือเราต้องการใช้รากแรก
ต้องการใช้รากแรกโดยการจำลอง
ครับ จำจำลองความเป็นจริงว่าเราถ้าสมมติว่าเราชำไว้
ความเป็นจริง ครับ
เออเราต้องการรากตรงนั้นเขา สามเดือนนี่ก็ถึงหัวสำแขนแล้ว
อ๋อ ที่มัดนี่ไว้เพราะว่าไม่อยากให้เขา
ไว้ให้มันล้ม ล้ม
ไม่ล้ม
ครับอืมเห็นไหม
ครับ
ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดอาจารย์ปลูกวันอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
วันนี้วันอะไร
เสา
นี่วันเสาร์
วันเสาร์ เออมันก็แตกออกมา
ห้าวันห้าวันกว่า
มันก็แตกแล้วเนี่ย
นี่นี่แตกแล้วพี่น้องนี่
อ่าเป็นใบแล้วพี่ยุทธ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นใบแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ใช่ครับพี่หนึ่ง
มัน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 ก็จะแตกอยู่แค่สองตานี่แหละครับสองสามตาตรงนี้แหละครับพวกนี้มันไม่แตกหรอกครับ
อ๋อข้างล่างนี่ไม่แตก
อ๋อ
ไม่ไม่แตกครับเป็นเป็นมันเป็นไปแทบจะไม่ได้
อ๋อ
ก็เหมือนที่ตั้งไว้ชำไว้มันก็แตกเฉพาะ
แต่แต่พอไป
ตรงปลาย
เออแต่บังเอิญว่าอาจารย์เอาตั้งไว้คือตั้งแบบแทนการปลูกไปเลย
อืม ครับ
เนี่ยคือ ถ้าเราทำน้อยนะเกษตรกรที่มีที่ไร่สองไร่น่ะ
ครับ
ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ อ่าตอนนั้นเราเก็บตรงนี้เนาะแปลงนี้มันเป็นแปลงที่ท่านอธิบดีกรมวิชากรมพัฒนาที่ดินท่านรองอนุวัฒน์โพธินามท่านพาคณะอ่าข้าราชการ
ครับ
ในส่วนของชลบุรีก็ดีในส่วนของส่วนกลางก็ดีมาดูงาน
ครับ
เพราะว่าเง่ามันที่ท่านมาขุดดูมันน่าแล้งด้วยเนาะขุดไม่ได้ยกเง่าให้ท่านดูเพราะมันยกไม่ไหว
ที่ไม่ได้ยกให้ดูเพราะมันยกไม่ไหว
<laughs> พอดีให้เกษตรกล้วยๆไปขุดนี่มันคือเล็บหม้อแตก
อ๋
<laughs> เพราะมันดินดิน
หน้าแล้งมันแข็ง
อ
มันแน่นนั้นมันหน้าแล้งด้วยมันฝนไม่มีเพราะอย่าลืมว่ามันแล้งห้าเดือน
ครับ ครับ
ที่นี่ก็แล้งเท่ากับกันแต่ยกเง่ามันขึ้นก็ยี่สิบกว่าโลนะ
อ๋อ ครับ
เห็นไหมอ่าเรามายกช่างกิโลสิบกว่าโลยี่สิบโลเห็นไหมเนี่ยคือสิ่งที่มันตอบสนองว่าคือเมื่อเราใส่อินทรีย์วัตถุเนี่ยเนี่ยอินทรีย์วัตถุดำๆของอาจารย์นี่แหละ
ครับ
คืออาจารย์ย้ำเสมอว่าอาจารย์บ่ได้เฮ็ดปุ๋ยเด้อเกษตรกร
ครับผม
พบต้องเข้าใจนำกันเด้อว่าอาจารย์บ่ได้เฮ็ดปุ๋ย
ครับ
อาจารย์ทำอินทรีย์วัตถุ
ครับ
แต่อินทรีย์วัตถุที่อาจารย์เอามาทำให้แจกจ่ายกับเกษตรกรในกลุ่มในเครือวิสาหกิจทุกคนเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะใครจะถามว่ามีขายอย่างเนี่ยเนี่ยมันเป็นกลุ่มวิสาหกิจร่วมกันนี่เนาะ
ครับ
เราทำมาจากสิ่งที่กรมวิชาการหรือว่ากรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขามีข้อมูลเก่าอยู่แล้วเอาง่ายๆอ่าอันนี้เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีนะในหน่วยงานข้าราชการเพราะท่านรองท่านมาท่านก็ย้ำเสมอว่าอาจารย์ทำจากอะไรก็เราก็ทำมาจากพอดอนี่แหละเอาง่ายๆ
ครับ ครับผม ครับ
ส่วนหนึ่งเราก็จากมาหน่วยงานราชการส่วนหนึ่งเราก็หาเอง
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องพึ่งพาตัวเองไงงานการทำเกษตรมันไปพึ่งพาข้าราชการโดยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พึ่งพาข้าราชการก็ในส่วนของวิชาการเขาก็มีพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้า
ครับ อ๋อ
เห็นไหม เราก็เอาพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้า
ครับ ครับอาจารย์ปหนึ่งถึงปดสิบห้าครับ
ครับผม ครับ
ต่อเลยครับอาจารย์
ถ้าสมมุติว่าอ่าไม่มีพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้ามันก็เกิดเป็นปุ๋ยไม่ได้
ครับ
ตอนนี้เราก็เอาพอดอหนึ่งพอดอสิบห้ามารวมให้เป็นเนื้ออินทรีย์วัตถุเดียวกันเนี่ยนี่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 ให้มันอยู่น้ำกันเลยพอดอหนึ่งจนถึงสิบห้าเนี่ย
ครับ
เออแล้วทำยังไงจะให้มันอยู่ด้วยกันโดยไม่ทะเลาะวิวาท
ครับ
อืม
ทุกคนมันคนละพอคนละแม่มันบ่ถือกันดอกจุลินทรีย์ทุกคนเกษตรกรก็รู้ดีนักวิชาการยิ่งรู้ดีกว่าเราอีก
อืม ครับ
ทุกคนที่อยู่ในส่วนงานพวกนี้ยังครับมีแต่คนรู้มากอยู่แล้ว
ครับผม
เออแต่ทำยังไงเกษตรกรจะเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับอาจารย์
และเกิดผลผลิตแล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋า
ครับ
คันสิไปแยกหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยเกษตรกรก้าวข้ามไม่ได้
อืม
เห็นปะพ่อดอหนึ่งกับไปมักแบบนี้พ่อดอสองกับไปมักแบบนี้พ่อดอสามจนถึงหอดพ่อดอสิบห้าพ่อดอสิบห้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วสิไปหาไข่หากะปิหาสุรสน้ำปลา
ครับ
มันมันอยู่วะ
มันเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องยาก มันมันมันซับซ้อน
มันมันก็บ่ซับซ้อนหรอกมันผมถามว่าเรื่องมันอย่างเดียว
เออ โอ้แมนอาจารย์
เออคือมันสิซับซ้อนจังได๋ก็สร้างหัวมันเถอะแต่ว่าบ่มีผู้ใดมันปานนั้นดอก
ครับ ส่วนแค่ทำมาหากินนี่ก็พอแห้งแล้ว
ครับเอาแค่หาเช้าบ่กินค่ำนี่ก็สิตายกันล่ะ
แมนครับอาจารย์
เออผมผมผมบ่ได้เป็นนักวิชาการผมบ่ได้เป็นนักหาข้อสอบ
อืม ครับ
ผมนักหาเงินจากดิน
ครับ
เอากันง่ายๆเนาะอ่าในบ่าวยุทธเนี่ยก็เท่าถือกับว่าเป็นมือขวาอาจารย์เกษตรกล้วยๆก็เท่ากับเป็นมือซ้ายอาจารย์เพราะว่าให้พยายามสื่อให้เกษตรกรมีความรู้
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยเฮ็ดให้มันง่ายซะเอามาไว้อยู่ในจุดเดียวกันให้มันถือกันไปเลย
จุดเดียวกันเลยครับอาจารย์
บ่ต้องมีผู้ใดมีใหญ่มียำมีย่อยแล้วมึงใส่เข้าไปในกันเดียว
ครับอาจารย์
มารวมกันเป็นอินทรีย์
จุลินทรีย์เอามารวมกันเป็น
มารวม
วัตถุ
อินทรีย์วัตถุเอามารวมกันเลยมีทุกพอดอมันเลย
กันเลย ครับ
เออเอาแบบนี้เลยอ่ะขบวนการเหตุการณ์อย่างนี่เกษตรกรอาจจะยากอยู่ดอกเพราะว่าหนึ่งผมอาจารย์กับยี่สิบหกปีผมเนาะกลัวจะเฮ็ดตัวนี้ได้
ครับ ที่คุกคีอยู่กับ
<laughs> อยู่กับนี่แหละอยู่กับขี่นี่แหละ <laughs>
<laughs> อ๋อ
ตอนนี้จะอันนี้อาจารย์พจน์ไม่บอกว่าได้ตอนนี้จากพอดอสิบสิบห้าทั้งสิบห้าตัว
เอ้า อ่าพอดอหนึ่งถึงสิบห้า
ครับ
มาเป็นพอดอพจน์ละ
พอดอพจน์
<laughs> ครับ
มาเป็นพระละตะละเออคืออาจารย์ชื่ออาจารย์พรตเนาะพอพานรอเรือต่อเต่าอ่ะมาเป็นพระละตะไปแล้ว
ครับอาจารย์
<laughs> อ่านี่แหละถึงบอกว่าถ้าเราทำอะไรให้มันง่ายแล้วมันตอบโจทย์เรื่องผลผลิตทุกอย่างก็น่าจะไปด้วยกันได้
เออ ครับ อื
เราเอาแค่นี้พอ
ม ครับอาจารย์
ตอนนี้พอได้ตัวนี้ปุ๊บนี่นี่คือเรื่องทางดินพอเราปรับทุกอย่างทางดินเราก็มาเรื่องขบวนการผลิต
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบที่เรามีกันอยู่ทุกปือมันทุกมือนี่อ่ะผมขออนุญาตนี่ต้นมันเรา
ครับ มาอาจารย์
เห็นไหมอาจารย์เคยย้ำเสมอว่าต้นมันหนึ่งต้นเนี่ย เราตัดมาจากต้นเนี่ยเราตัดหนึ่งท่อน
ครับ
เราตัดสองท่อนเราตัดสามท่อนเราตัดสี่ท่อนได้ห้าท่อน
ครับ ห้าท่อนครับอาจารย์
แต่ละท่อนนี่น้ำหนักมันมันไม่เท่ากันสักท่อนเวลาเราปลูกไปถึงสิบสองเดือนปลูกสิบสองเดือนเท่ากันแต่น้ำหนักมันไม่เท่ากันสักท่อน
โอ
บ่เกษตรกรบ่ต้องเชื่อผม
้ ครับ
เท่าห้านี่โม่ยังก็ว่าพวกเจ้าว่าไปเจ้าตัดมันของเจ้าเนี่ยปลูกเลยนี่แถวแรกนี่ ท่อนที่หนึ่ง
ท่อนที่หนึ่งไปเลยพิสูจน์เลย
อันนี้ท่อนที่สองอันนี้ท่อนที่สามอันนี้ท่อนที่สี่อันนี้ท่อนที่ห้า
ครับ
แล้วกู้เบื้องมือมือสิบสองเดือน
อ๋อ
ยกใส่ตาสังเลยครับในหาท่อนนี่น้ำหนักบ่ทอกันจักต้น
พิสูจน์เลย
บางเทื่อท่อนที่หามันงามกว่าท่อนที่หนึ่งซ้ำ
อ๋อ ต้นสวยงามด้วย
เออหัวมีสองหัว
อ๋อ
สามหัว นอกนั้นมีแต่หัวตลอดกาแฟ เพราะว่าโบรอนข้างบนมันไม่ค่อยมี
อืม อ๋อเกิดจากอะไรนะอาจารย์
โบรอน
โบรอน
ที่มันจะสั่งรากกลายเป็นหัวเนี่ย
โบรอนนี่ก็คือสั่งรากกลายเป็นหัว
กลายเป็นหัวเออ
ซึ่งมันจะมีมากอยู่ที่
โคนโคนมัน <laughs> ขันมันอยู่นี่ปุ๊บมันสิสังคอแสนหรือกลัวมันสิเลียนกลับ
ตรงโคนโคนนะพี่น้อง อ๋อ
มันอยู่โคนโคนปุ๊บมันได้ปุ๊บมันส่งไปหาหัว <laughs> เห็นไหมมันเง่าที่หนึ่งนี่เวลาเรายกขึ้นมาปุ๊บมันสิบ่มีรากหลอดกาแฟ
มีแต่หัวซ้ำแขนซ้ำขานี่
ถูก ท่อนที่สองปุ๊บมันสิมีหัวสำแขนสำขาทางก็ท่อนที่หนึ่งไงแหละแต่มันสิมีหลอดรากกาแฟหลายกว่า
อ๋อ
มันแต่ละเงานี่ถ้าสมมติอาจารย์ปลูกประมาณสักสามท่อนเนาะท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามเนี่ย สามต้นนี้มีหัวเท่ากันทั้งสามท่อน
ครับ
ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สาม
ครับ
อันนี้มีสิบห้าอันนี้ก็มีสิบห้าอันนี้ก็มีสิบห้า
ครับ
หัวนะ
หัวนะจะนับจำนวน
แต่ว่า อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนับรากรากที่ยังไม่เป็นหัวท่อนที่หนึ่งมันจะบ่ค่อยมีรากที่ไม่เป็นหัว
ครับ ครับ
มันจะมีประมาณสักสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดรากแต่มันจะเป็นหัวได้สิบห้ารากสมมติมันจะเหลือประมาณสองรากท่อนที่สองเนี่ยมันจะมีรากที่เป็นหัวอยู่ประมาณสิบห้าหัวเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่มันจะมีรากที่ไม่เป็นหัวนี่ประมาณเจ็ดถึงสิบราก
ครับ
ท่อนที่สามเนี่ยก็จะมีสิบห้าหัวเหมือนกันแต่มีรากที่ไม่เป็นหัวนี่ประมาณสิบห้ารากขึ้นไป
ครับ
น้ำหนักหัวเท่ากันเลยก็คือเอาเอาหัวก่อนนะอย่าเพิ่งเอาน้ำหนัก
ครับ
แต่พอยกปุ๊บท่อนแรกปุ๊บเนี่ยสมมติว่าท่อนแรกได้สิบโล
ครับ
ท่อนนี้จะต่ำกว่าท่อนที่หนึ่งนะเต็มที่ผมให้เจ็ดกิโล
ที่แตกต่างกัน
อ่าท่อนนี้ก็จะอยู่ประมาณสักสี่กับห้ากิโล
อ๋อ ครับ
แต่มองดูหัวดูต้นแล้วท่อนที่สามนี่เหมือนท่อนที่หนึ่ง ปันนั่งสาวไทย
อ๋อ
มันแตกสามกิ่งแล้วต้นมีแต่ต้นสวยๆ
ครับ
โครงสร้างดีหมดเลย
ครับ
อาจารย์เคยยกเหงามันเกษตรกล้วยๆดีพอดีบ่าวยุทธยังไม่เคยเจอเออ
ครับ
วันหลังต้องให้บ่าวยุทธยกมา
อ่าให้แบบยุยกบ้าง
ครับ อ่าครับ
ให้ยกมาตอนแรกเลยไม่ได้บอกเกษตรกล้วยๆนะ
ครับ
เอ่ออำไว้ก่อน
ครับ
เออในฐานะอยู่กับอาจารย์นี่พาไปยกมันนี่จะรู้ไหมว่าท่อนไหนท่อนไหน
ครับ
ยกใบสามต้นอาจารย์เป็นคนยกเองไม่ให้รู้ ให้เกษตรกล้วยๆถาม
อืม ครับ
อาจารย์อันนี้มันท่อนที่เท่าไหร่ท่อนที่เท่าไหร่ผมก็ให้ทาย ชี้ท่อนที่สามเป็นท่อนที่หนึ่งหมด นี่ข
ชี้ท่อนที่สามเป็นท่อนที่หนึ่งหมดอื
นี่ขนาดมีความรู้มั่งแล้วนะถ้าเกษตรกรไม่มีความรู้เนี่ยก็ตอบทุกคนเหมือนกันท่อนที่สามคือท่อนที่หนึ่ง
ม ครับ ครับ
เพราะมันสวยใช่ไหมเกษตรกล้วยๆแต่บังเอิญว่าท่อนที่สามเนี่ยมันจะมีจุดที่ที่มันนี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าสะดือมันเนี่ยตรงสะดือมันเนี่ย ท่อนที่หนึ่งมันจะกลืนสะดือหมดท่อนที่สามมันจะมีโผล่โผล่ปลาแรมปลาแรมขึ้นมาประมาณสักข้อโป้หนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
ท่อนที่สองมันจะเหลือประมาณปลายเล็บ ท่อนที่หนึ่งมันจะกลืนหมดเลย
อ๋อ
กลืนเป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊กเลย
อ๋อ ครับ
เออ
มันจะเกินสะดือหมดเลย
มันจะกลืนสะดือหมดเลยเดี๋ยวผมหาดูดีๆไหนไหนดูดิ
อืม
มันนี่สั่น
ไหนนะพี่หนึ่งมีดูดิ
มันโผล่มัน
อ่านี่นี่เปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นเลยครับเนี่ย
นี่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 ตัวสะดือมันมันจะกลืนไปอย่างนี้อ่าอันนี้ท่อนที่หนึ่งมันจะกลืนสะดือเป็นสะดือคือสะดือคนนี่แหละ
อันนี้สะดือ พี่หนึ่งเห็นไหม
เห็นแล้วครับ
อ่าเห็นนะ พอนี่ท่อนที่สองปุ๊บมันจะโผล่มาประมาณสักเล็บหนึ่งเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเห็นให้เล็บหนึ่งที่เป็นแห้งๆ
ครับ
ท่อนที่สามมันจะโผล่แห้งๆมาเป็นเป็นข้อมืออย่างเงี้ย
อ๋อ
นะ ตอนนี้
สังเกตแบบนี้
สังเกตแบบนี้เอง
ครับ
คืออย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าตอนนี้น้ำหนักมันไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าท่อนแรกเนี่ยธาตุอาหารมันคงค้าง
ครับ
มันมีอะไรมันก็ปล่อยไว้ที่หัว
หากินอะไรมาได้ทุกอย่างก็เอาไปป้อนที่หัว
เพราะว่าทุกอย่างมันมีครบแล้วสิบหกถาด
ครับ
พอท่อนที่สองปุ๊บมันก็มีตัวขาดเนี่ย โดยเฉพาะโบรอน
ครับ
พอตัวที่สามปุ๊บเนี่ยมันก็ขาดหลายขึ้นโบรอน
ครับ
สี่หายิ่งก็ขาดเห็นบอท่อนที่หาบางเทืองมันงามๆนึกว่าเพิ่นว่าจะได้หัวใหญ่
เดือมาโอ้ย
โอ้ยมีสองหัว
สองหัวหนึ่งโอ้ย
เออแต่ต้นนี่ผสมต้นเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นลักษณะนี้
โอ้
นี่แหละที่บอกว่า
งั้นก็มีข้อเปรียบเทียบครับ
ครับ
ถ้าเอาต้นแบบที่อาจารย์เป็นมันชำปลูกมันชำแล้วก็เปรียบเทียบกับมันที่
อ่าปลูกอ่าเป็นท่อนอ่าอ่า
เราเอาต้นแรกอย่างเงี้ยใกล้ๆกันเนี่ย
อ่า
ความแตกต่างมันแตกต่างไหมถ้าเอาข้อต่อเอยท่อนที่หนึ่งปลูกเหมือนกัน
ครับถามว่า มันจะแตกต่างกันเรื่องเดียว
ครับ
เรื่องเดียวที่อาจารย์บอกว่ามันแตกต่างกันเพราะว่าหนึ่งมันเป็นมันท่อนแรกเหมือนกันหมดเลยพวกนี้เป็นมันท่อนแรกหมดนะเพราะว่าเราตัดแล้วมันจะได้เป็นมันท่อนแรกเหมือนกันหมด
ครับ
แต่ตัวที่เป็นต้นเนี่ย มันได้บรรยากาศต่างๆดีกว่าต้นที่เป็นท่อน
เดี๋ยวนะเอาใหม่อาจารย์
อืม
ขอขออีกอีกรอบหนึ่งอาจารย์ยังไงนะ
อ่า คือพวกที่เป็นท่อนต้นอย่างนี้
ท่อนแบบนี้
มันจะได้ดีกว่าพวกนั้น
จะจะดีกว่าที่ตัดท่อนเล็ก
ครับ
ท่อนสั้นๆเนี่ยนะ
ครับ
ท่อนสั้นเนี่ยนะ
มันดีตรงไหนเพราะต้นนี้พอมันได้สามสี่เดือนเรามาตัดต้นใหม่
ครับ
เรามาตัดท่อนที่เหลือแค่นี้
พอสามสี่เดือน
อ่าเราตัดต้นเลยตัด
ตัดประมาณไหนอาจารย์
ประมาณไม่เกินยี่สิบเซนเนี่ยยี่สิบยี่สิบห้าเซนเนี่ย ให้มันแตกใบขึ้นมาใหม่
ครับ
ครับ
พอมันแตกใบขึ้นมาใหม่ปุ๊บอย่าลืมว่ามันเป็นหัวแล้ว พวกนี้มันได้ดึงน้ำออกจากหัว
ครับ
มันก็จะทำให้หัวเบา
โอ
เสร็จแล้วเราเติ้มน้ำเติมอาหารเข้าไป
ครับ
มันจะทำให้หัวขยายเหมือนเป่าลูกโป่งไปดิ
ครับ
แต่ไอ้นั้นเนี่ยมันจะกินปุ๋ยกินอะไรเข้าไปอัดแน่นในหัวเปอร์เซ็นต์แป้งเขาจะดี
ครับ
แต่น้ำหนักเขาสู้ฝั่งนี้ไม่ได้
เพราะว่าหัว
มันแน่น
มันแน่นแล้วมันแน่นแล้วมันสูงแล้ว
แป้งมันสูงมันเสียงสูงแล้ว
มันไม่ขยายอีกแล้ว
มันมันขยายขยายก็ได้บ่ได้เต็มที่ผมให้เต็มที่เลยว่าเฮ็ดดีๆเนี่ยก็ได้สิบตันไหมได้
อ๋อ ครับ
ได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละได้เง่าละสิบโลกว่าๆได้เหมือนกันหมด
แต่อาจารย์ล่อโดยที่ว่าให้เขาขึ้นแล้วห้าสี่ห้าเดือนก็มาตัด
อ่ะ ตัด
ตัดเพื่อที่จะล่อให้เขาขยายหัว
ขยายหัว
อ๋อ
แล้วแล้วธาตุอาหารไอ้ในท่อนของอาจารย์เนี่ยมันน่าจะเยอะกว่า
ครับ
มันเยอะกว่าแน่ๆเพราะว่ามันมีตั้งเยอะเลยครับ
ถูก ครับ มันมันยังเยอะตอนนี้มันส่งอะไรไปไว้หัวเนี่ยหัวมันจะใหญ่ถ้าสมมติว่าห้าเดือนเท่ากันเนี่ยตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนั้น
อ๋อที่มันเยอะเนี่ยเนื่องจากว่าท่อนพันธุ์มันยาว
มันท่อนพันยาว
แล้วอาหารที่มันตกค้างที่อยู่ในลำเนี่ยมันเยอะ
ในในต้นลำ มันเยอะ
อ๋อ
แล้วมันจึงจะส่งลงไปอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเพราะมันสะสมแป้งพอหลังจากนั้นพอเราดึงอาหารออกเราเราตัดต้นปุ๊บมันก็จะดึงอาหารมาเลี้ยงใบ
โอ้ ครับ ครับ
เพื่อมันจะมันจะต้องเอาใบขึ้นมามันก็จะได้อีกมาสี่ห้าหกกิ่งใช่ไหมตอนนี้พอมันตัดสั้นปุ๊บมันก็จะแตกอีกสี่ห้ากิ่งแล้วตอนนี้
ครับ
พอมันสังเคราะห์แสงได้ตอนนี้อาหารทุกอย่างมีเท่าไหร่อัดเข้าไป
อืม อ๋อ
งั้นแบบแปลว่าแบบเนี้ย
อ่า
เขามีสารอาหารตกค้างมากกว่าแบบต้นสั้น
กับ
ครับ
พวกนี้มันจะเป็นหัวเร็ว
สามถึงสี่เท่าตัว
สามถึงสี่เท่าตัว
เพราะว่าเขายาวกว่า
ครับ
เขายาวกว่า
อื
อ๋อ
อันนี้
ม
ถ้าสมมุติว่าแปลงนี้สมมุติว่ามันมาปลูกในโครงการเดียวกันนะอ่าได้ปุ๋ยเหมือนกัน
ครับอาจารย์
ครับ
ถ้าแปลงนี้อยู่ประมาณเง่าละสิบโล
ครับ
ตัวนี้ยังไงก็มีสิบห้าถึงยี่สิบ
ครับ
นี่คือเหตุผลที่อาจารย์ใช้มันท่อนแรก
ครับแต่ว่าตัวนี้จะแป้งต่ำกว่าฝั่งนั้น
อืม ตัวไหนอาจารย์
ตัวฝั่งที่ฝั่งเป็นต้นเนี่ยแป้งจะต่ำกว่าฝั่งทั้งนั้น
จะต่ำกว่าฝั่งนั้น
อ่าฝั่งนั้นจะเช็คแป้งได้ประมาณสมมติว่าผมให้ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ต่ำกว่ากันเยอะไหมอาจารย์
ฝั่งมันต่ำอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อ
เผลอๆถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
แต่น้ำหนักมันขึ้นสองเท่าตัว
อ๋อ
อ๋อเหรอ
<laughs>
เปอร์เซ็นต์แป้งจะต่างกัน
อย่าลืมว่าเรา ตัว
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
เอาผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
แต่หัวเนี่ยใหญ่กว่ากัน สองถึงสาม เท่าตัว
แต่เพิ่มที่น้ำหนัก
ถูก
แล้วเวลาไปขายเขาชั่งอะไรอ่ะ
ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนัก
ผู้ใดได้เงินหลายกว่ากัน
เออก็นี่แล้ว
น้ำหนักมันหลายกว่าดิ
น้ำหนักหลายกว่าก็ได้เงินหลายกว่าแล้ว
เออมันบ่ได้หลายกว่าแค่นิดหน่อยมันหลาย สองถึงสาม เท่าตัวไง
โอ
อันนั้นได้สิบอันนี้ได้ยี่สิบกว่าตันอย่างเงี้ย
้ นี่คืออาจารย์ที่บอกว่า
ถึงเขาสิได้เงินหน่อยกว่าก็จริงแต่ว่าเขาคูณตันเบิ่งมาเนี่ย
ครับ
มันได้หลายกว่า นี่แหละ
อืม
อาจารย์ถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องเทคนิค
ครับ
อย่างเกษตรกรปลูกมันนี่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยอาจารย์เฮ็ด ยอมรับว่าเกษตรกรมีความขยันมีความทุกอย่างดีหมดเลย
ครับ
แต่ว่าขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่มันผิดแค่นั้นเอง
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งนี่ เขาก็บ่เฮ็ดคืออาจารย์ดอกสิว่าสิเอาแต่ท่อนนี้เนี่ยอันนี้แปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่ถือว่าทำตามโครงการเลยท่อนที่หนึ่งอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
อ่าอันนี้ท่อนที่หนึ่งอย่างเดียวก็คือตัดเอาแค่นี้
ครับ
ที่เหลือก็น่าจะเป็นปุ๋ยหมดแล้วมั้ง เออหรือว่ามีคนเขามาเก็บไปปลูกด้วยมั้ง
อืม
มี
อ่าก็
มีมีคน
มีนะ
เออเออ
มีชาวบ้านก็มาเก็บเก็บไปบ้าง
อ่ามาเก็บไปท่อนที่สองสามสี่อันนี้ผมให้ใช้ท่อนที่หนึ่งอย่างเดียว
ครับ อืม
ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บผลผลิตขึ้นแน่นอน
ครับผม
แล้วคอยดูได้เดี๋ยวให้มันเข้าพุ่มเข้าทรงล่างเรียบร้อยปุ๊บยกเง่าไหนมาห้าโลมันก็ห้าโลหมดยกมาสิบโลมันก็สิบโลเหมือนกันหมดไม่ต้องไปเปรียบเทียบหลายท่อน
อ๋อ
อ่า ที่นี่ก็เหมือนกันพวกนี้ถ้าสมมติว่าสิบห้ามันก็อยู่ใกล้เคียงกันเกินกันไม่เกินสามต่ำกว่ากันก็ไม่เกินหนึ่งกับสองประมาณนี้แหละมันจะอยู่เรียงๆใกล้ๆกัน
ครับ ครับ ครับผม
เพราะมันอย่าลืมว่าทุกอย่างมันเหมือนกันเด้
นี่
เนี่ยประมาณนี้ เราไม่เราไม่ได้คะเด้มันบ่มีท่อนสองท่อนสามท่อนสี่เด้
นะพี่น้อง ครับ
เออนั่นแหละคือพอเราเราได้ทำทุกอย่างเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ
ว่าที่เราพลาดมาเนี่ยปลูกมันมาเนี่ยคือยังมันบ่เป็นตามที่เราอยากได้
คือมันคักแท้
คือมันแหละมันบางเทื่อมันกับบ่สมต้น
เนาะอาจารย์ ใช่อาจารย์
ผมจำได้ว่าเกษตรกล้วยๆไปกู้มันที่บ้านเนาะที่กู้สองงาน
เออ
ซุ่มพี่น้องเศร้าบ้านเงึด เขากู้กันเป็นไรยังว่าท่านเนี่ยพ่อเต็มรถอันนี้สองงานหล่นรถ
อ๋อ อ๋อที่ไปเก็บมาเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โ
เร็วๆนี้ครับ
เออแล้วมันชาวบ้านเน่าของเกษตรกล้วยๆบ่เน่าป่ะนี่
ห นี่อาจารย์
เออนะเนี่ย
ใช่เลยเนี่ยตอนนี้
มามาถึงตรงนี้แล้วว่าทำไมมันเน่าไม่เน่ามันจะเน่าไม่เน่าผมบอกเคยบอกว่า
ครับ
ถ้าดินเรามียิปซัม
ครับ
กับดินเรามีฮิวมัสสองตัวนี้เขาเรียกว่าดินฟู
ครับ
บางทีผมมีแก้วไหมแถวนี้เดี๋ยวผมทำอะไรเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เอาเนี่ยเอาเอามีโอ้มีใครมาสูบบุหรี่แถวนี้วะขอบคุณมากอาจารย์ไม่ได้สูบบุหรี่นะ
ครับอาจารย์
<laughs> เนี่ยเราเอาตับเอามาทำเป็นแก้วเนาะ
ครับ เอาสมมุติว่าเป็นเป็นแก้ว
อ่า ทำเป็นแก้วอ่าเนี่ย
ครับ
เราเอาดินเราเอาดินอาจารย์เนี่ยหรือว่าดินที่ว่ามีพวกบริษัทร้านค้าที่เขาไปโฆษณาขายตามหมู่บ้านนั่นแหละเขาจะมีดินฮิวมัสกับดินยิปซัมเนี่ยใส่เข้าไปประมาณหนึ่งในสาม
ครับ
พอเราเอาน้ำใส่ปุ๊บเนี่ยเราทิ้งไว้แค่ไม่เกินชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
ครับ
มันจะดูดน้ำเอาในนี้กลายเป็นเนื้อดินหมดเลยแล้วดินมันจะฟูขึ้นมา
ครับ
เขาก็เลยว่าดินวิเศษ
อื
อ๋อ
ม
เห็นปะพ่อ
มันฟูตัว
เออพ่อว่าดินวิเศษปุ๊บวันนี้ก็พากันซื้อปุ๋ยกันตัวบัดนี้
พองตัว
ปุ๋ยวิเศษเนาะโอ้โหมันอุ้มน้ำเลยครับแต่มันเหมือนแพมเพิร์ส เห็นไหมเหี่ยวใส่สองสามเทือคืนหนึ่งก็บ่ต้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์สหลายครั้ง
อ๋อ ครับอาจารย์
อาจารย์ก็เอามาใส่ให้ในเนื้อดินให้แล้วในเนื้อปุ๋ยให้แล้วเนี่ย
ในเนื้อปุ๋ยให้แล้ว
ครับ
ครับ อื
เออแต่อาจารย์บ่ได้ไปโฆษณา
ม ครับ
เพราะคันสิเว้าหลายเด้มันสิเขาสิหาว่าไปต้มกัน
ครับ
ครับเพราะหยังเพราะว่า เรื่องบางเรื่องก็ให้มาเอาไปใส่ในไร่ในสวนเจ้าของเอาแล้วก็เบิ่งเอา
ครับ
ว่ามันเป็นจังที่อาจารย์เว้าบ่เฮาซื้อเขาเฮาก็ซื้อ
ครับ
แม่นบ่ล่ะก็คือกล้าซื้อที่จริงมันเกิดจากแร่สองตัวนี้เอง
อืม สวัสดีครับ ประยุทธ์พระจวดครับ วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตแปลงมันสำปะหลัง พันธุ์ฟ้าประทานนะครับ ของแปลงอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับผมเป็นการปลูกเต็มรูปแบบแล้วก็ปลูกแบบ มันท่อนแรกเป็นต้นแบบนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่เราปลูกเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ สิงหาครับบ่าวยุทธมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งความเปลี่ยนแปลง นะครับของแปลงมันสำปะหลัง ซึ่งปลูกเป็นต้นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ